Mama. Mama. Papa.
มาร์คทำอะไร
Auto.
เอาตู้รถ รถ
Okay, Mami.
มาร์คทำรถให้แล้ว <laughs> เออทำได้
Mami, warte. Hier, hier ist an und hier ist aus.
โอเค เอาเปิด มีรถใหม่นะจ๊ะ ถอยรถมาใหม่ ได้ใบขับขี่มายังไม่ได้ซื้อรถเลยเนี่ยได้ทำเองเลย ไม่มีเงินซื้อรถก็เลยสร้างรถเอง ชื่อยี่ห้อไทยรุ่งนะ ไทยรุ่ง อ่า ก็มีหกนะคะ หกกัง มีหกอะไร มีเกียร์ เป็นเกียร์กระปุกนะ เอานะเกียร์กระปุก มีเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ เกียร์ห้า เกียร์หก ไหนล่ะ มันหลุดไปไหน เออ นี่เห็นละ อ่ะ ใส่เกียร์ เออ นี่เสียบไว้ <laughs> มาร์คสร้างรถให้ อันนี้เป็นพวงมาลัย พวงมาลัย อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งเป็นคุบลุง คุบลุง stop Bremspedal อันนี้เป็นเบรก อันนี้เป็นกาก โอเค ขับไปที่นี่ขับ ขับรถไหม โอ้ยหน่อย
Do, do,
อ่ะ
do, do, do.
ขับรถหน่อย เอาเข้าเกียร์
What?
อ้าว สตาร์ท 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 ปี๊บ เอาสตาร์ทเบรกไว้ก่อนปี๊บ
Start, start, start.
เอาปล่อยเท้าจากเบรกก็มาเหยียบตรงเอ่อ Gaspedal เป็นเหยียบใส่อะไร ใส่คันเร่งไปคันหนึ่ง เอาหายอีกแล้ว อ่ะ อยู่ไหนวะ นี่เอามา อ้าว ใส่เกียร์หนึ่งปี๊บ เกียร์หนึ่ง อ้าว เอานี้ขึ้น อะไรขึ้น เออ
Nein.
เอาคลัตช์ เอาคลัตช์คลัตช์ค่อยๆขึ้น อ้าว เหยียบ เหยียบ อ่า ใส่ไป คันเร่งไป เหยียบเร่งไป เออ ใส่ เหยียบคลัตช์ เอ่อ Gaspedal อะไรนะ คุบลุง กังสบาย ใส่เกียร์สอง เอาไปเกียร์สาม โอ้ยไม่เว้ย เสา <laughs> มีคนสร้างรถให้ มีคนสร้างรถให้ครับผม หัวหยองครับ หัวหยองน้อย หัวหยองน้อยครับ สร้างรถให้แม่นะ มีหกเกียร์ เอาแบบออโต้ไม่ได้เหรอลูก ฮะ
ไม่อะ
Auto Auto kann man schon einfach fahren นะ Automatisch นะ อือฮะ อันนี้เป็นแบบ manual เป็นแบบเกียร์กระปุก เออ อันนี้เป็นคลัตช์คลัตช์นะ เบรก เออ อันนี้คันเร่ง พวงมาลัย ยี่ห้อไทยรุ่งมีป้ายทะเบียนด้วย บอกหวยงวดถัดไป หนึ่งสองสี่หนึ่งสอง Product of Thailand ไทยรุ่ง ก็ไม่เถอะวะ โอเค ไปแล้วสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม ตั้งใจทำมากเลย เอ้ยถ่ายไม่ทันเลย เอาใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ทำยังัไง
บ
สวัสดีครับ มือ มือ
สวัสดีครับ
เก่งมากครับลูก เอ้ย